ค่ะสำหรับรุ่นแรกนะคะก็จะเป็นตัว Set Parker นะคะตัวนี้นะคะตัว Set Parker ตัวนี้คือชื่อรุ่น Herbal นะคะ Pearl นะคะก็จะเป็นตัว Herbal ด้ามสีขาวมุกนะคะ ในส่วนของตัวแบรนด์Parker โมเดลนี้นะคะเขาจะมีอยู่ด้วยกันนะคะทั้งเป็นแบบลูกลื่นแล้วก็เป็นแบบ Rollerball นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ดีไซน์ของแบบลูกลื่นนะคะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ ได้รับรางวัลการดีไซน์ที่สวยนะคะทรงของเขานะคะจะไม่ได้เป็นทรงตรงทั่วๆไปนะคะมันจะเป็น curve แบบนี้นะคะ ก็ มีลวดลายนะคะตัวนี้จะเป็นตัวด้ามสีขาวมุกนะคะ ตรงนี้ ก็จะมีคำว่า Parker นะคะ ใช้งานแบบหมุนนะคะสำหรับตัวนี้ สำหรับด้ามตัวนี้นะคะ จะมีคำว่า Parker ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดลองสังเกตนะคะปกติปากกาทั่วไปนะคะจะเป็นปากกาทรงตรงๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเขาจะมีความ curve มี shape นะคะ สำหรับใครที่ ชอบปากกาที่มีดีไซน์ ไม่ได้เหมือนทรงปกติทั่วไปนะคะก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมนะคะเพราะว่าปากกาปกติมันจะเป็นทรง ตรงๆแบบนี้นะคะ ก็ ในส่วนของ Rollerball จะเป็นทรงเปิดปลอกแบบนี้นะคะ ทั่วไปนะคะในช็อปในห้างอะไรนะคะก็ปกติแล้วเราจะสามารถที่จะเลือกใช้งานหรือเลือกซื้อนะคะเป็นด้ามเดี่ยวก็ได้ด้ามคู่ก็ได้นะคะ นะคะวันนี้ที่ให้ดูจะเป็นตัวอย่างที่มาเป็นกล่องชุดอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับ Collection Herbal นะคะเขาก็ทำออกมาด้วยกันหลายสีนะคะทั้ง Collection Herbal ที่เป็นรุ่นนี้แล้วก็รุ่นถัดมาก็จะเป็นสีเรียบนะคะก็มีเช่นกันนะคะ เรามาดูกันนะคะสำหรับตัว รุ่นถัดไปนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Herbal ขอโทษนะคะจะเป็นตัว Parker นะคะ Jotter XL นะคะสำหรับ Jotter XL เนี่ยจะเป็นไซส์ใหม่นะคะปกติจะเป็น Jotter Stainless ทั่วไปนะคะไซส์ XL ก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างตัวด้ามอ้วนขึ้นนิดนึงนะคะแต่ก็ยังจะเป็นด้ามผอมกว่า IM นะคะถ้าเกิดลองสังเกตดูนะคะ ก็จับถนัดมือนะคะ รุ่นนี้น้ำหนักไม่ได้ใช้แล้วมันเมื่อยมือนะคะ ก็เขียนได้ถนัด แล้วก็ด้ามใหญ่ขึ้นนะคะสำหรับ Collection Jotter XL มีอยู่ด้วยกัน 4 สีนะคะ ก็ตัวนี้เป็นสี Pink Gold นะคะ เวลาทำชื่อนะคะ ตัวอย่างการสลักชื่อนะคะก็จะได้สัญลักษณ์สีออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ดูเข้ากันกับตัวสีของตัวด้ามนะคะ ก็สวยงาม แพ็กเกจกล่องของรุ่นนี้นะคะ บริษัทเขาก็จะส่งมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกล่องสไลด์ อย่างนี้ นะคะ โอเค สำหรับรุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว IM Classic นะคะ IM Classic ตัวรุ่นลูกลื่นนะคะ จะเป็นทรงแบบกดนะคะ ตัวอย่างที่มีงานเลเซอร์นะคะ ที่เราให้ชมกันในคลิปนี้นะคะ อย่างตัวสีแรกตัวนี้เขาเรียกว่า IM Lac Black GT นะคะ ตัวนี้จะเป็น IM Matte Black CT นะคะ ด้ามสีดำเงาแหนบสีทองนะคะ สีน้ำเงินแหนบสีเงินนะคะ นะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นสีใหม่นะคะ ค่อนข้างนิยมเลยนะคะตอนนี้นะคะ สีใหม่ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดลองสังเกตดูนะคะ ปกตินะคะ ตัวรุ่น คอลเลกชันของ IM นะคะ เขาจะมีอยู่ด้วยกันนะคะ ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมีอยู่ด้วยกันแหนบสีทองแล้วก็แหนบสีเงินนะคะสำหรับตัวคอลเลกชันใหม่ตัวนี้นะคะ จะมาเป็นสี อะไหล่เป็นสีรมดำนะคะ แล้วก็ตัวด้ามเป็นสีดำนะคะสำหรับลูกค้าบางคนที่ไม่ชอบแหนบเงินกับแหนบทอง เพราะมันดูตัดกันเกินนะคะ ก็จะนิยมเป็นรุ่นนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะคะ ก็ลองสังเกตดูนะคะ ตัวด้ามดำนะคะ ตัดด้วยอะไหล่รมดำนะคะ มันก็จะทำให้ดูเข้ากันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Parker นะคะ ลักษณะการใช้งานนะคะ ใช้งานเหมือนกันเลยนะคะ ทรงแบบกดนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะมาข้างในแถมมาเป็นหมึก Parker Ballpen นะคะ ขนาด M นะคะ เหมือนกันนะคะ ใช้หมึกลูกลื่นของ Parker เนี่ย ก็จะใช้หมึกแบบเดียวกันทุกรุ่นนะคะ ลองมาดูด้ามถัดไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแบรนด์ Sheaffer นะคะสำหรับแบรนด์ Sheaffer ตัวนี้นะคะ ชื่อว่ารุ่น VFM นะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันหลายสีนะคะ ตัวอย่างที่ให้ชมวันนี้จะเป็นตัวด้ามสีน้ำเงินนะคะ ก็จะสีสดเลยนะคะ เป็นทรงแบบกดนะคะสำหรับ Sheaffer นะคะ ตัวด้ามของ Sheaffer สัญลักษณ์เขาหลักๆนะคะ ที่ตัวแหนบของเขานะคะ ตัว Sheaffer จะเป็นสัญลักษณ์กลมๆสีขาวแบบนี้นะคะ ตรงวงแหวนก็จะมีคำว่า Sheaffer นะคะ ตัวด้ามสีน้ำเงินนะคะ เวลาทำตัวอย่างเลเซอร์ชื่อนะคะ จะได้ออกมาเป็นสีทองแบบนี้นะคะ การเลเซอร์ชื่อก็จะได้สีออกมาค่อนข้างคมชัดนะคะ นี่ก็เป็น Sheaffer VFM นะคะ แบรนด์ถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Artifact นะคะสำหรับ Artifact รุ่นนี้นะคะ ชื่อว่ารุ่น Europa นะคะ Europa ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมนะคะ เพราะว่าดีไซน์ของเขานะคะ ดูสวยงามหรูหรานะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่เรทราคาไม่สูงจนเกินไปนะคะสัญลักษณ์ของ Artifact หลักๆ ก็จะมี 2 จุดนะคะ ตรงนี้ตรงแหนบของเขานะคะ จะมีเป็นตัวสัญลักษณ์แบรนด์ของเขา Artifact นะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะจะมีวงแหวนจะมีเขียนว่า Artifact แบบนี้นะคะ ดีไซน์ของตัว Europa ก็จะเป็นทรงแบบหมุน ลูกลื่น ballpen เช่นกันนะคะ ของ Artifact เนี่ยแพ็กเกจกล่องของเขานะคะ ด้านในเป็นกำมะหยี่สีแดงนะคะ มีสัญลักษณ์ Artifact นะคะ ด้านนอกเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ก็สวยงามนะคะ อีกรุ่นหนึ่งของ Artifact นะคะ ที่เอามาฝากกันวันนี้นะคะ ตัวนี้ดีไซน์ของเขานะคะ เดี๋ยวเราดูตัวนี้ชื่อว่ารุ่นนะคะ Metallica นะคะ Metallica ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายสีนะคะสำหรับวันนี้ที่หยิบมาให้ชมเป็นตัวอย่างนะคะ จะเป็น Metallica Super Black นะคะ สี Super Black ตัวนี้นะคะ เป็นสีดำออกด้านๆนะคะ แล้วก็อะไหล่เป็นรมดำทั้งหมดนะคะ สัญลักษณ์ของ Artifact ก็จะมีเขียนตรงนี้ว่า Artifact นะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ การเลเซอร์เนี่ยจริงๆเราไม่ได้ใส่สีลงไปนะคะ ก็แต่ว่าการที่เราจะได้ค่าว่าได้ชื่อสีอะไรเนี่ยมันมาจากการที่มาจากวัสดุข้างในด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูกันแป๊บนึงนะคะจะซูมชื่อ ก็สำหรับสีนี้นะคะ จะได้สีออกมาเป็นสีออก สีเงินเงินอย่างนี้นะคะ สำหรับอย่างนี้ได้มาเป็นสีทองนะคะ ก็สวยงามนะคะ ก็ นี่ก็เป็นไอเดียนะคะ ให้สำหรับบางคนที่อยากได้ปากกาสลักชื่อนะคะ ก็จะได้ดูว่า เอ๊ะ แต่ละรุ่นเนี่ย เวลาทำชื่อแล้วเราจะได้ออกมาเป็นสีอะไรนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ Artifact นะคะ Metallica Super Black นะคะ เวลาทำก็จะได้สีออกขาวๆอย่างนี้นะคะ โอเค สำหรับอีกด้ามหนึ่งนะคะ เป็นตัว ปากกาโลหะทั่วไปนะคะ ก็ตัวนี้ก็สามารถทำชื่อได้เช่นกันนะคะ เป็นด้ามโลหะนะคะ ได้ออกมาเป็นสีทองแบบนี้นะคะ โอเค ค่ะ ก็สำหรับตัวอย่าง